เจ้าพ่อตลาดวายมาแล้วค่ะ เจ้า Nissannavara นะคะ เขาเป็นตลาดวายแต่สมรรถนะเขาเนี่ยไม่เป็นรองใครนะคะ แล้วก็ความสวยงามนะนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย Caliburn ตัวนี้ผู้เปรียบก็ประมาณ Revo ที อาร์ ดี Sportivo หรือ Isuzu D-Max X Series นะคะ เพราะว่าคันนี้มันเป็นตัว อี แอล Top Cab ยกสูงของเขานะคะ Caliburn ตัวนี้นะคะ เป็นโมเดลปี สิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟ แอล อี ดี สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี Isuzu Toyota ยังไม่มีนะคะกุญแจเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะพวงมาลัย multifunction สำหรับ cab ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าก็เรียกว่าแรงทีเดียวนะคะ ออปชั่นครบๆอย่างนี้เลยนะคะ คันนี้ได้เอกสารเกรด A เรียบร้อยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้รถสมรรถนะสูงๆนะคะ ก็ออกรถแค่ แปด บาทเท่านั้นนะคะ เรามีเอกสารรับสภาพเกรด A ให้ด้วยนะคะ ไม่เคยทำสีสักชิ้นนะคะ ใครที่สนใจต้องรีบเลยนะคะ คันนี้เรียกว่าสวยจริงนะ